มาประกอบลูกปืนคลัตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2ลูกนะครับ อันดับแรกนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับ ผมจะเติมจระบีให้นะครับจระบี ทนความร้อนนะครับ เติมให้หน้าเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะทะลักออกมาข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดใส่เยอะมากนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีซีลกันฝุ่นเข้ามานะครับ เอาฝั่งสีแดงๆนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ยัดลงไปตรงๆนะครับ ทีนี้ก็จะใช้เพลาตัวนี้นะครับ วางลงไปตรงๆนะครับ แล้วก็ตีนะครับ ถ้าเสียงตักตักตักก็พอแล้วนะครับว่าข้างในนะครับ ก็มาเช็คดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่าลงสุดไหมนะครับ ถ้าเกิดลงสุดก็พอนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ จะมีร่องกริปนะครับกริปล็อกลูกปืนนะครับ ตัวในนะครับ ที่เราตีลงไปรอบแรกนะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่กริปนะครับ ล็อกเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีกริปนะครับหนีบเข้าไปนะครับ แล้วก็จับตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ยัดลงไปตรงๆนะครับ ให้สุดนะครับ ให้พอดีกับลูกปืนนะครับ ก็จะมีร่องของมันครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่ลูกปืนเคมนะครับ ลูกปืนตัวสุดท้ายนะครับ ก็เอาตัวเลขนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ตัวเลขฝั่งนี้นะครับเราขึ้นแล้วก็วางนะครับ ตีลงไปตรงๆนะครับ แนะนำให้ใช้ค้อนทองแดงนะครับ ก็ค่อยๆตีนะครับ ถ้าเสมอกับป่าตรงนี้นะครับ พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเฟือนตีลงให้สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่นี่มาประกบกันนะครับ ประกบเข้าไปเข้าหากันนะครับ ก็ค่อยๆกดลงนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดลงสุดนะครับ ที่นี่หมุนหานะครับรูนะครับ รูตรงนี้นะครับ ให้ตรงนะครับ ให้ตรงทั้ง3รูเลยนะครับ ถ้าตรง3รูนะครับ ที่นี่ใส่ลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งสไลด์นะครับ ลูกกลิ้งตรงนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ3ตัวนะครับ จะมีบูทนะครับ แล้วก็ ตัวลูกกลิ้งนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตาม รูนะครับ ดูสไลด์หลังตัวในนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเปิ๊บนะครับ ทีนี้ก็เติมจระบีนะครับ ให้เต็มช่องว่างตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นจระบีนะครับทนความร้อนนะครับของท็อปวันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถดูในตะกร้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ว่าใช้มาหลายกระปุกมากแล้วนะครับ ก็เติมให้เต็มช่องว่างนะครับ ก็พอนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาใส่จระบีนะครับ ทีนี้ก็จะมาปิดนะครับ ฝาตรงนี้นะครับ